มาดูข่าวนี้กันหน่อยครับกรณีที่คุณยายนะครับมีการเสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะนำร่างนะครับมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อมาที่วัดราชประคองธรรมนะครับที่นนทบุรีล่าสุดนะครับเมื่อมาถึงวัดแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีทำการเปิดโลงครับเนื่องจากได้ยินเสียงคุกคักคุกคักอยู่ด้านในนะครับเมื่อเปิดประตูโลงออกมานะครับพบว่าคุณยายนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับมีการขยับร่างนิดหน่อยขยับตัวนิดหน่อยแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับที่นนทบุรีแล้วก็มีอาการปลอดภัยนะครับซึ่งคุณยายมีแค่อาการเบื้องต้นนะครับอ่อนเพลียแล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วก็หายเป็นปกตินะครับล่าสุดเรื่องนี้สร้างความแตกตื่นนะครับให้กับบุคคลที่ได้พบเห็นนะครับซึ่งต้องขอแสดงความยินดีและดีใจนะครับญาติทางญาติเนี่ยเชื่อว่าปาฏิหาริย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยคุ้มครองคุณยายนั่นเองนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับตอนนี้ก็ยังพักฟื้นตัวอยู่ที่วัดนะครับเพื่อจะนำส่งญาติต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับญาติที่คุณยายค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับโดยที่ก่อนหน้านี้คือแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ
เหตุ คุณยายนะครับเสียชีวิตเมื่อคืนที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็พอมาถึงวัดของเราเราก็ จะทำพิธีให้คุณยายแต่ผลสุดท้ายเปิดหีบมาคุณยายยังไม่เสียครับ คุณยายยังไม่เสียนะครับท่านเห็นขยับอยู่นะฮะ เมื่อคืนที่พิษโลกเขาลงความเห็นว่าเสียหมดแล้วเขาหยุดหายใจไปแล้วก็ตอนนี้คุณยายฟื้นขึ้นมาครับ โอ้น่ายินดีมากที่หาผ้าห่มให้คุณยายแล้วนะครับ แต่มาถึงวัดของเราเดินทางมาจากพิษณุโลกครับปิดฝามาตลอดทางเลย วันนี้คุณยายยังไม่เสียครับ คุณยายยังไม่เสียนะครับท่านที่ชมอยู่ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป โอ้ครับ
ยังลืมตาอยู่เลยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวหายแล้วมาถึงนี่หาย ลืมตาเนี่ย
โอ้ปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับจะพาคุณยายไปยายที่ เรียกว่า ฟื้นนะครับที่ในวัดราชประคองธรรมขณะนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้ สั่งการให้รถ ของทางวัดนะครับมารับ คุณยายกลับเพราะว่าคุณหมอตรวจอาการแล้วให้น้ำเกลือเป็นที่เรียบร้อยบอกคุณยายอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยก็คือสภาวะก่อนที่จะเสียไปนะครับ แล้วก็ เรา